กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาหาใส่เบ็ดเด้อพี่น้องเด้อ อีหมานบ่เนาะมื้อนี้เนาะ ติดตามกันกับนายพรานเฮาครับผม นี่ครับพรานเอ็มครับ กำลังมาลุกคลุกควยอยู่ จิ้งหรีดครับ เอานี่ นี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งกันว่าหมานบ่ครับนี่ เอาแล้วครับพี่น้อง ปัดโธ่ เนิบเนิบแล้วครับตอนนี้ มีปลาค่อ ปลาค่อ เอาแล้วครับ นายพรานเฮาจังใดนี่ นั่น เอาแล้วครับ ลากขึ้นมาเลย กำคอแล้วครับพี่น้อง อุ้ย ไปไหนครับ หลุด <laughs> โอ้ย เรียบร้อยครับ แหม หลุดครับผม แหม เสียดายเด้พี่น้อง แหม กำลังครับผม โอ้ อยู่กับตรงไฮ่ตรงนาเด้อครับพี่น้องเด้อนี่ โอ้ นายพรานเฮาว่าหลุดแล้วครับ เสียดายครับผม เดี๋ยวติดตามกันต่อไปครับผม เด้ เนี่ย เด็ด เด็ด ช็อตเด็ดพี่น้อง ช็อตเด็ด นี่ครับ นายพรานเฮาครับ มีช็อตเด็ดอีกแล้วครับ
นี่หลังนึงอยู่นี่
ไหน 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 นี่ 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 เอาแล้วครับ ยอบๆ แล้วครับผม
ทางนี้ทางไหนอะ
เอา เบิ่ง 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 หมานนะครับพี่น้อง บางคันหลุดครับ มาดูตัวนี้ครับ เนี่ย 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 เรียบร้อย <laughs> โอ้ นี่เลย
แรงจะใส่ปลาอยู่ใส่
ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ นี่เด้ อยู่เอวเราหั่นเด้ เนี่ย โอ้ ได้ ได้ เนี่ย อุ้ย คอยลุ้นแมตช์ต่อไปครับผม เอาครับ ได้อีกแล้วครับผม ช็อตเด็ดอีกแล้ว
ปลาโดกัดนะ
อู้ ตายครับผมรอบนี้
ปลาโดกัด
นายพรานว่า โอ้ย บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ตายก็เอาอยู่ครับ
ปลาโดกัด
เนี่ย คอยติดตามพี่น้อง ช็อตเด็ดนำกันไปเรื่อยๆ ครับ
ของแท้ว่า
เอาอีกแล้วครับผม เอาอีกแล้ว อู้
คันแท้มันคือ
เนิบเนิบแล้วครับ เนิบเนิบแล้ว นี่
เอา
อุ้ย เอาไปแม่ เอาแม่
เฮ็ดยังไงมันสิหลุดวะนี่
นายพรานครับ เนิบเนิบแล้วครับ มาลุ้นกันพี่น้อง ใหญ่หรือน้อยครับ ตัวนี้ เอา ลากเลยครับ บ่ต้องตักครับ เนี่ย โอ้ บักใหญ่เลยครับ เดี๋ยวจับนิ่งๆ เนี่ย เนี่ย ปิดไฟนะ โอ้ เออ นี่ครับ เนี่ย อุ้ย นายพรานเฮาได้แล้วครับนี่ ตรงไงครับนี่ ปลาค่อ ปลาค่อ มาอีกแล้วบ่ นึกว่าได้หมานอีกแล้วครับ เดี๋ยวติดตามไปเลยพี่น้อง ตอนนี้กำลังช็อตเด็ดล้วนๆ เลยครับผม กำคังกำคืนมื้อนี้ครับ โชคหมานกับนายพรานแน่นอนครับ เอาไหม เอาไหม
ตัวหนึ่ง
เอาเลย เอาเลย หมานแล้วครับเนี่ย โอ้ย เอาอีกแล้วครับ อุ้ย พุ่น ยืบยืบนี่บ่แม่นว่าเฮาดึงเองเด้อครับ ปลาดึงเด้อครับนี่ อุ้ย พุ่น อุ้ย ตกไงครับ เนี่ย นายพรานเราเรียบร้อยครับผม
เรียบร้อย
เนี่ย เป็นไง โอ้โห ช็อตเด็ดอีกแล้วครับผม หนึ่งตัวครับ เนี่ย เดี๋ยวติดตามกันไปเรื่อยๆ ครับผม มีอีกหลายคันอยู่ครับ เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วครับ เดี๋ยวเจอพรานมอดครับ มันนี่ครับผม เอา เนิบๆ อีกแล้ว ไม่ คันเบ็ดนี่หัวลูบเลยครับผม นี่ครับพรานเอ็มเฮา เนี่ย
นี่ไหนวะ
เอาแล้วครับ
กอหญ้า
เอาแล้วครับ ได้บ่ได้ครับ โอ้ย ดิ้นอยู่ครับผม เนี่ย ปุ้ย ได้อีกหนึ่งครับผม เนี่ย เป็นได มาอีกแล้วครับผม ติดตามกันไปเรื่อยครับ เหลืออีกหลายคันอยู่ครับผม หลายหลังอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวติดตามครับผม เนี่ย ทีเด็ดอีกแล้วพี่น้อง อุ้ย อุ้ย หลังกอง เอาเลยครับ เอาเลย
เอาเลย
นี่นายพรานเฮาเข้าไปแล้วครับ จดๆ จ้องๆ แหม่ บักไงเลยครับนี่ อุ้ย นี่โชว์เลยครับผม เอา ติดอีกแล้วครับ อู้ คือหมานคักหมานแน่นะบัดนี้ ไหน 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 เอามาแม่ไอ้แดง โอ้โห โอ้ ดึงแฮงครับ นี่ เอาแล้วครับผม เนี่ย เอาพรานเอ็มครับ เรียบร้อย อุ้ย บ่ลีลาเลยครับ จับงัดพวะโลด <laughs> สองตัวครับ บางหัน แหม่ ทีเด็ดอีหลีครับ พี่น้องครับผม หมานคักหมานแน่มื้อนี้ครับ
สวยงามเนาะ
สวยงาม
ตามท้องเรื่อง
ครับผม นี่ นายพรานเฮาบอก แหม่ จังซี่ได้ไหม ครับผม ติดตามกันไปเรื่อยครับ ได้อีกแล้วครับผม ครับผมพี่น้อง อุ้ย เอาอีก เอาอีกแล้วครับ เนี่ย อุ้ย พรานเอ็มเอาอีกแล้วครับ
มันคือแน่นแท้
เอา ดึงครับ ตัวใหญ่ตัวน้อยมาลุ้นกันพี่น้องครับผม หมานอีกแล้วครับ
โอ้ย เกี่ยวลูกเลยวะ
อุ้ย
โอ้ย เอา 3 โล 8 เลยวะ
<laughs> 3 โล 8 เอาครับ สองคนแล้วบาดนี้ เอาลากขึ้นมาแล้ว ป๊าดโธ่ หมานคักหมานแน่ครับพี่น้องครับ ติดแบบว่าจะเลี่ยงหลังเลยครับตอนนี้ เนี่ย โอ้ โตกำลังใส่งามๆ ครับนี่
ของจริงนะครับผมนี่
บ่แม่นว่าเอามาแขวนนะครับเด้อ ของแท้ๆ เลยครับนี่
บ่แม่นซื้อตลาดบ่
บ่ครับผม <laughs> ลุ้นกันไปเรื่อยๆ เนาะ เหลืออีกหลายหลังอยู่ครับ นี่ครับ ให้นายพรานเขาปลดก่อนครับผม
ติด ติด
ติด ติด ติด เอาเลยครับ เอาเลย โอ้ย ติดอีกแล้วครับพี่น้องครับ หมานอีกแล้วครับผม นี่ครับนายพรานเฮา โอ้ย
ใช้กำลัง
โอ้ ครับ ติดมาโดนมันก็เลยแบบว่าบ่มีแฮงดิ้นแล้วครับ ใส่กำลังงามครับผม
โอ้ย เกี่ยว
ดิ้นจนเมื่อยแล้วครับผม โอ้ย เกี่ยวตาด้วย โอ้ย หมานครับพี่น้อง มื้อนี้หมานครับพี่น้องครับ ติดตามไปเรื่อยๆ ครับผม นี่แหละครับผม หาอยู่หากินครับ มื้อนี้ค้างคืนนะครับเด้อ หมานบ่หมานเดี๋ยวเบิ่งกันพี่น้องครับ เริ่มหมานมาแล้วครับ อุ้ย จำคันเลยครับนี่ ไฟมันหลายดวงเห็นอยู่ เอาพี่น้องครับผม ลุ้นระทึกอีกแล้ว แม่ ได้บ่น้อนี่เนาะ นี่ครับ นายพรานเขาก็จดๆ จ้องๆ อยู่ ปลาก็อุ้ยอายอุ้ยอายอยู่ในป่านี่ เอาแล้วครับผม ได้บ่ได้ ได้บ่ได้ครับ เรียบร้อย อุ้ย เป็นได ได้อีกแล้วครับผมนี่ โอ้ย หมานเบิดคืนแล้วมื้อนี้ นี่ครับ ผมก็ได้เหนี่ยวมาอีกเต่าครับผมนี่ <laughs> โอ้ ได้เต่าตัวหนึ่งครับผม เนี่ย เอาละครับ หมานเบิดคืนนะมื้อนี้ ติดตามครับพี่น้องครับ
เอาให้เบรกหนึ่ง
นี่ครับ หลังจากไปยามมาแล้วก็
เว้นกินเหล้าตี เอาไปกินเหล้าขาว
อยู่เฮ็ดกินครับผม นี่ครับ ทีมงานครับผม
ตัวนึงเกือบดีว่าไปกินกันมากันนะ
นี่ครับ ทีมงานสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ หลังจากที่เฮาไปหามาแล้วครับ โอ้ย นี่ครับ บรรยากาศโดยรอบครับ ตั้งแคมป์นะครับ ครับ มื้อนี้นอนคืนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ต้มน้ำครับ นี่ นี่นะครับ นายพรานเฮาก็กำลังคั่วอยู่ บรรยากาศนะครับ ตั้งแคมป์กินข้าวปลา
มันจะเหมือนไหมไทยเนาะ เสียงอยู่ไส เสียงอยู่ไสเลยเนี่ย
มันก็ตัวเอาที่ล่ะ
เดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆ พี่น้องครับผม
โทรศัพท์ตัวเอาเลย
ว่าสิออกมาในรูปแบบใดเนาะครับเนาะ
มึงมาเปิดให้หน่อย
นี่ครับบรรยากาศนะครับเนาะ หาอยู่หากินมาแล้วก็กินนำกันหลายคนนะครับ กับหมู่กับซุมแซ่บๆ นำกัน นี่ครับผม หลายผู้หลายคนครับ กินอยู่นำกันนะครับเนาะ หลังจากที่เราไปหามาแล้วก็ ติดตามกันไปเลยครับผม
เจ้าลงเด้อ เพิ่นว่าเด้ โอ้โห บกเลิก
นี่นะครับ หาอยู่หากินได้ก็มาเฮ็ดกินนำกัน ขั่วหนูแซ่บๆ ครับผม ทีมงานครับ นี่แหละครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับเนาะ เมื่อคืน นอนค้างคืนกันอยู่นี่นะครับ นี่ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับผม ตอนเช้าก็ไปกู้เบ็ดมาแล้วครับ ก็พอได้อยู่เนาะ ผมก็บ่ทันได้ไปถ่าย มัวแต่ขั่วหนูอยู่ นี่นะครับ บรรยากาศครับ ไผมักไผชอบนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้บ่าวสำคัญเลยนะครับ เป็นกำลังแรงใจให้กันแด่ครับผม มื้อนี้ส่ำนี้นะครับนะ มื้อหน้าว่ากันใหม่ครับผม ขอบคุณครับ